อ้ายเหงาจัง
เดี๋ยวไปหาที่ห้องเอาเปล่า
เอ้ย
ได้ไหมขอไปหาที่ห้องได้ไหม
มาทำไมเนี่ยพูดดิ
ก็ไปดูแมว
ไม่มีครับไม่มีหรอก
ขอได้เปล่า
ขออะไรขอแบบไหนไหนพูดมาดิ
แบบนั้นแหละแบบว่าขอแบบอืม
อ่ะ
ดิยะขย่มเราอะไรเงี้ยไปดิยะน้ำโดดเลย
เอา เอาอย่างเงี้ยไม่เอา
น้ำโดดหน่อยเกมเดียว
มามามาโยนมาเนาะ
ไม่ไม่ ไม่เอาจะโดดเองดีกว่า
อืมเรื่องมากว่ะ
อะไรก็ให้แบบน้ำโดดอะไม่ได้ไง
ก็ขอโดดแล้วไม่ให้โดดละเฮ้ย
ก็ไม่ให้โดดอะทำไมอะ
แล้วแต่
ก็แล้วแต่ถ้าแบบจะน้อยใจกันอะไรเงี้ย
ไม่ให้ก็ไม่ต้องพูด ยังไม่ได้น้อยใจเลย
เฮ้ยตรงนี้มีตัวลงกร
ถ้าตายนะการันนะเจอกัน
ก็มาดิครับไม่ได้หวั่นบอกเลยเกมนี้การันตึงเดี๋ยวเก็บแปดให้ดู
อยู่ยาเก็บสิบนะเกทับ
อ๋อเก็บสิบสองเฮ้ยมันกด skill ไม่ติดโอ้ my god โอ้เสียงเกมโคตรดัง
น้องหนึ่ง
สวยลาด
ลองลองลานะอยู่กันคนละโลกเลยนะ
ลาดครับลาดวิยาลาดการันแค่นั้นแหละไหนขอหน่อย
มันต้องกด ไม่ให้
ขอหน่อย
ไม่ให้ขออะไร
ขออืมอันนั้นน่ะได้เปล่า
อะไรขออะไรพูดดีๆดิ
ไม่มันพูดไม่ได้ขอได้ไหม
ขอของอะสโคปเสียปะ
เอาเอาเอามาสโคปสี่
อืม
ไหน
เอาเก็บเสียงปะ
เอาเออจะตั้งปุ่มแป๊บหนึ่งนะ
โอเคไอ้ไก่รีบตั้งมาดี
เฮ้ย นี่โอ้โหมาดิอัดตัวยับเลย
โอ้มันจะตายแล้วเฮ้ย
เอ้ยเออตายสักทีเร็วเร็วเร็ว
เออ เร็ว
วันนี้มันเล่นไม่ถนัดอ่ะขอโทษได้ไหมถ้าเล่นแบบไม่เก่งอะไรเงี้ย
เร็ว ไอ้ไก่แจ้เอ้ย
ด่าใคร
ด่าไก่
เฮ้ยมันมีตัวมาเร็ว
หนึ่งพันยาก่อน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย มีตัวเฮ้ยมันอยู่ด้านบนระวังบอกเลยเดี๋ยวกำลังเก็บแปด
ไก่ๆอย่างนั้นนะนะเก็บแปด
เออแล้วแต่งอน
เสียงเหมือนมีใครอยู่ใกล้ๆเลยอะ
เพื่อนหล่อเอง
อ้าเหงาจัง
เดี๋ยวไปหาที่ห้องเอาเปล่า
เอ้ย
ได้ไหมขอไปหาที่ห้องได้ไหม
มาทำไมเนี่ยพูดดิ
ก็ไปดูแมว
ไม่มีครับไม่มีหรอก
ขอได้เปล่า
ขออะไรขอแบบไหนไหนพูดมาดิ
แบบนั้นแหละแบบว่าขอแบบอืม
อ่ะ
ดิยะขย่มเราอะไรเงี้ยเฮ้ยหยอก
เอา เอ้ย ถ้าพูดไม่ได้ก็แบบทำเสียงมาดิ
<coughs> ดิยะครับ
ฮะ
อ่าขอเซิร์งได้ปะมีตัวมานี่เดี๋ยวกำลังบวกเองเกมนะเฮ้ยเนี่ยนะเดี๋ยวนะมันเพิ่งช่วยเพื่อนมันอะ
ไม่ไป ไหน
เชี่ยยิงไม่โดนเลยพูดจริง
ดาว
ลาด
โอ้ช่วยบอกลาทีหลังไม่มาแล้ว
ขอโทษขอโทษได้ไหมที่รัก
นะครับไม่ให้อภัยงอน
แล้วแต่ไม่งอด้วย
แล้วแต่
ตัวนี้มีเกาะสามอะเอาเปล่า
ไม่เอางอน
โอเค
โอ้ดูดิไม่เคยคิดจะแบบง้อกัน
อืมโอเคที่รักครับเขาขอโทษเขาผิดไปแล้ว
ลองเลย
พอใจเปล่า
ไหนอะเกาะสามอะ
พูดไปงั้นแหละ
โอ้ยขี้ตั๋ว
ได้เยียวยามาเต็มๆคิดตัวไปว่าพูดจริงใช่ปะ
อ๋อบ่แม่นเด้อ ขี้ตั๋วแปลว่าโกหกครับใครสอนมาวะน่ะ
อ๋อ เยียวยาสอนมาจากคลิปก่อนนู่น
โอ้ มั่วไม่จริง
ไม่จริงอะไรชอบเถียง
เสียงดีก็มันคือเรื่องไม่จริง
ฮะขอหน่อยนะที่รักขอเลยเปล่า
มาดิก็มาดิ
เขาจะว่าทำเยอะ
ฮะ อยากได้แบบไหนก็มาดิ
<laughs> ไม่มีอะไร
ก็อยากได้แบบไหนก็มาเอา
เอาอะไร
ก็อยากได้แบบไหนก็มาเอาแบบนั้นแหละ
เฮ้ยแต่ยายจะยอมจริงเปล่า
ไม่รู้อะก็ลองมาดิ
ยอมให้ยอมให้จริงวะ
ทำไมวันนี้มันโรคจิตจังวะเฮ้ย
นายอยู่ยามา
มั่วซั่ว
นะขอหน่อยนะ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 
ก็มาดิ
เฮ้ยตรงนี้มีตัว
ตรงไหนอีก
เนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ยอยู่นะเอ๊ะ สวัสดีเพื่อน
ไหนอ่ะ โอ้
<laughs> เขาจะมาเต้นอะไรตรงเนี้ย
ไปยิงเขาเขาอุตส่าห์ย่อให้ปะน่ะ
เขาไม่ได้ย่อเขาเต้นเมื่อกี้
เขาอยากขอหมอลำเปล่า
บอกว่าอย่าขอมาลำ
บอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกว่าอย่าขอเซิง
ก็มาดิเฮ้ย
เฮ้ยได้เปล่าขอเซิงได้เปล่า
ก็บอกว่ามาดิ
เซิงที่แปลว่าใช้กับสัตว์อะ
ไอ้นี่ก็แบบ เออนั่นแหละจะได้แบบทารุณกรรมแบบสัตว์เลย
จริงๆจะทำแบบท่าหมา
โซ่แทรกกุญแจมือ <chuckles> โรคจิตว่ะแม่งข้างหน้ามีตัว
โอเคโอเคโอเค อุ้ยตอนนี้มีรถอะนี่ไง แล้วหนึ่ง แล้วมาช่วยกันหน่อยอ่ะ
ยิงอยู่ใจเย็นดี
ไม่เห็นยิงเลยตรงนี้มีตัวตั้งหลายตี้ร้อยล้านพันล้านกว่าตี้อ่ะ
มันอยู่หลังไอ้วอลเนี่ย
แต่ มีคนโดดไม้ยิงด้วยมาแล้ว
มาดีมันอยู่หลังไอ้วอลนี่
ตรงนี้ก็มีตัว เก็บของก่อนหิว
มันไปบ้านหนูแล้วมาดี
โคตรเจ็บอะแต่ละตัวบอกเลย เอ๊ะ เว้ย
<chuckles> มีคนมาอยู่ด้วยเฉยเลย
เฮ้ยตรงนี้แตก บอกเลย การันโคตรตึง
มันอยู่บนป้อมนู่น
เฮ้ย หัวจะแตกปะเนี่ย
ไม่แตก แตกเลยก็ได้นะเอาจริง
เฮ้ยการัน
รีบๆแตกดี
ไม่ครับ ถ้ารีบแตกก็ไม่เสียวอะดิ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว ถ้ารีบแตกก็ไม่เสียวอะดิ มันก็ไม่หนุกใช่ปะยายาพาพูดอะไรเนี่ยโคตรโรคจิตอะแต่ละอัน
มาดีเฮ้ย โอ้โห เออเฮ้อเขากลางไอ้นี่ให้ด้วย เฮ้ย
นี่ ห่วงครับ ใครบ้างอาจมาย่อใส่อะห่วง
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนมายิงอ่ะ การันอย่าไปยิงเขา
โอเค ยอมก็ได้
ดีมาก
เชื่องอน
ย้อนกลับสามสิบปี
เฮ้ย โอเค ตอนนั้นแบบมีลูกมีเมียใหม่แล้ว
เหมือนกันครับ
จริงจริงงอนไปเถอะ งอนกลับเหมือนกันห้าสิบปี
จริง ไม่ต้องมานะไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมานะ
จะไปทำไมอะ
ไม่ ไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมานะ
ก็จะไปอะทำไม
ก็ไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมานะ
จะไป
ไม่ให้มา
เฮ้ย ตรงนี้มีตัวเกิด ไม่เกิด
เออเราผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้ววะ
เรายิงตายแล้ว
ทำตัวเขาอุตส่าห์มาย่อ
หยอก
เฮ้ย ข้างหน้ามีตัว
ก็ไม่รู้สินะ ไม่เห็นนะ เปิดอันนี้ใช้ก่อน สู้ๆ
ไป
เฮ้ย
ธรรมดาที่ไหนอะ
ตึง ตึงกับไก่ ฮะ
โอ้โห ร้องไก่นะ
<laughs>
เออ
เฮ้ย
อ่ามันมาแล้ว ชุบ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 มันอยู่ตรงหินเห็นปะ
ไหน หินไหน
ด้านหน้ามันวิ่งมาแล้ว
หินไหน
ข้างหน้าต้นไม้
โอ้โหข้างหน้าต้นไม้โคตรเยอะ โอเค เจอละ โอ้ย
เอามัน
โอ้ย ตั้งไอ้บอ ไม่ติด ไม่เชื่อมหน่อย
ลงไป
ทำดีมาก เมียใครอะโคตรเก่งอะ
โอ้ร้อง
ไอวอลโคตรเยอะตอนนี้บอกเลย ไม่มียาสักกล่อง ขอหน่อย
ไม่มีอะไรเลยนะมาเอาในกล่องอะในศพ
ศพอยู่ยาเปล่า
เฮ้ยไม่น่าชุบขึ้นมานะ
อยากข่มขืนศพอะไรเงี้ย
ข่มขืนแล้วยืนยิ้ม
จริงๆข่มขืนศพเสร็จก็ยืนยิ้มเงี้ย ศพอยู่ยานะ
คนอะไรไม่โรคจิตเหรอ
ก็ได้อยู่ยามาเต็มๆอ่ะถ้าแบบนะ
ไม่เคยสอนเลย
เฮ้ย พี่ยูยาครับ
<clears throat>
มาเย็ดผมหน่อยครับ
ไม่ได้ยินครับ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ย
เออเมื่อ เมื่อกี้เน็ตหลุดไปเลยเอายาไปให้เขาเลย
นี่
เพราะว่าอยากขอหมอลำ
ไม่มียามีแต่ไอ้บอ
แต่ แต่การันก็ไม่รู้เหมือนกันหมอลำแบบไหน
เฮ้ยอยู่กับเพื่อนมีตัว โอ้โห ไม่ตายอ่ะ แล้วยิงมันสวยชุบหน่อย
ผู้ชายมามันจะมายิงเรา
มันตี้เดียวกัน
ใช่มันตี้เดียวกับผู้หญิงคนนั้น
ใช่เอ้าสู้ๆนะเว้ย
แน่นอน
ถ้าคืนนี้ชนะเดี๋ยวจัดให้หลายดอก มันมาแล้ว <laughs> ตายวงเหอะ
ไม่อยากเป็นผู้ชายอ่ะ
เฮ้ยมันเต้นท่าไก่ใส่ด้วย
งอน การันไม่ตาย
ระยะไก่ ไม่ได้ตายเพื่อนหน่อย
คืนนี้ไม่ต้องมานะไม่ต้องมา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 
จะไปอ่ะจะไปอ่ะ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
หน้าด้านจะไปอ่ะถ้าไปแล้วจัดให้หลายดอกเลย